ข้อมูลที่ใช้ในวิดีโอนี้เป็นเพียงข้อมูลสมมุติที่ใช้เพื่อทำคลิปวิดีโอสอนในระบบ SGS เพื่อกรอกคะแนนนักเรียนแบบอัตโนมัติเท่านั้น สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็จะทำการสอนนะครับระบบ SGS นะครับสำหรับการกรอกคะแนนนักเรียนลงไปนะครับ แบบอัตโนมัตินั่นเองนะครับ มีวิธีการอย่างไรนะครับ คุณครูมาดูกันเลยนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ คุณครูต้องเข้าไปดึงคะแนนรวมนะครับ ของนักเรียนที่คุณครูทำการกรอกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้ทำการเปิดโปรแกรม Bookmark ขึ้นมานะครับ เสร็จแล้วก็เลือก Bookmark ของเรานะครับ จากนั้นเข้าสู่ระบบนะครับ เสร็จแล้วคุณครูจะเข้ามาสู่ในหน้า Bookmark อย่างนี้นะครับ ให้คุณครูคลิกไปที่คะแนนรวมประเมินผลนะครับ เสร็จแล้วคุณครูจะเห็นนะครับ คะแนนรวมที่คุณครูทำการกรอกคะแนนเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้คุณครูมองหาไอคอนสีแดงตรงนี้นะครับ จะเขียนว่า Export to Excel นะครับ ให้คุณครูทำการคลิกเลือกหนึ่งครั้งนะครับ จะเป็นการ Export นะครับ หรือดึงไฟล์นะครับ คะแนนรวมของนักเรียนนะครับ ที่คุณครูทำการกรอกแล้วนะครับ ออกมานะครับ เป็นไฟล์ Excel นะครับ จากนั้นคลิกโอเคนะครับ เสร็จแล้วให้คุณครูคลิกที่ This พี ซี นะครับ หรือ My Computer นะครับ เสร็จแล้วเข้า Drive C นะครับ Semester นะครับ สองห้าห้าหนึ่ง นะครับ เสร็จแล้วมองหาโฟลเดอร์ Database นะครับ ทำการดับเบิลคลิกเข้าไปเลยนะครับ จากนั้นคุณครูจะเห็นไฟล์นะครับ ที่คุณครูคลิก Export to Excel ออกมาเมื่อสักครู่นะครับ เสร็จแล้วทำการปิดโปรแกรม Bookmark ได้เลยนะครับ จากนั้นให้คุณครูเข้าเว็บไซต์ของโรงเรียนนะครับ หรือดาวน์โหลดด้านล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการแปะลิงก์ดาวน์โหลดโปรแกรมไว้นะครับ โปรแกรมที่คุณครูจะโหลดนะครับ ก็คือ Bookmark to SGS นะครับ เมื่อทำการดาวน์โหลดมาเสร็จเรียบร้อยนะครับ จะเป็นไฟล์ zip แบบนี้นะครับ ให้คุณครูทำการคลิกขวานะครับ เสร็จแล้วให้ครูเลือก Extract to นะครับ แล้วก็ตามด้วยชื่อ Bookmark to SGS นะครับ เสร็จแล้วเราจะได้ไฟล์นะครับที่เป็นโฟลเดอร์ขึ้นมาแบบนี้นะครับ โฟลเดอร์จะเขียนชื่อว่า Bookmark to SGS นะครับ ให้คุณครูทำการดับเบิลคลิกเข้าไปได้เลยนะครับ เสร็จแล้วทำการดับเบิลคลิกอีกครั้งหนึ่งนะครับ เพื่อเข้ามาหาไฟล์นะครับ จากนั้นเราจะเจอไฟล์สี่ไฟล์แบบนี้นะครับ ให้เราทำการคลิกขวานะครับที่ไฟล์ เอส เค ดับเบิลยู นะครับ เสร็จแล้วเลือกหัวข้อ Extract Here นะครับ เราจะได้ไฟล์ Excel นะครับ ซึ่งเป็นไฟล์ เอส เค ดับเบิลยู แบบนี้นะครับ เสร็จแล้วให้คุณครูมองหาไฟล์ที่ชื่อว่า bookmark to S G S นะครับ จากนั้นให้ทำการคลิกหนึ่งครั้งนะครับ เสร็จแล้วให้คุณครูกดปุ่ม Control ที่คีย์บอร์ดนะครับ ค้างไว้นะครับ จากนั้นนำเมาส์นะครับมาคลิกที่ไฟล์ เอส เค ดับเบิลยู นะครับ ก็จะเป็นการเลือกสองวัตถุแบบนี้นะครับ จากนั้นให้คุณครูคลิกขวานะครับ เลือก Copy เสร็จแล้วกลับไปที่ Drive C นะครับ คลิกทางด้านซ้ายนี้ได้เลยนะครับ โฟลเดอร์เดิมนะครับ Semester สองห้าห้าหนึ่ง นะครับ แล้วก็โฟลเดอร์ Database นะครับ จากนั้นทำการคลิกขวานะครับ แล้วก็วางนะครับ Paste ได้เลยนะครับ เสร็จแล้วให้คุณครูนะครับ คลิกซ้ายนะครับ ที่ไฟล์ bookmark to S G S ค้างไว้แบบนี้นะครับ จะสามารถเลื่อนวัตถุได้นะครับ ให้คุณครูเลื่อนมาไว้ใน taskbar ด้านล่างนะครับ เสร็จแล้วให้คุณครูนะครับทำการดับเบิลคลิกเปิดไฟล์ Excel นะครับ ที่เป็นคะแนนรวมนักเรียนนะครับของคุณครูนะครับ ที่คุณครูทำการ Export ไฟล์ออกมานะครับ ดับเบิลคลิกเปิดขึ้นมาได้เลยนะครับ เสร็จแล้วคุณครูก็จะเข้าไฟล์ Excel นะครับ คะแนนรวมนักเรียนมาแบบนี้นะครับ ให้คุณครูมองหาด้านมุมนะครับ ข้างบนเลขหนึ่งนะครับ แบบนี้ คลิกเลือกหนึ่งครั้งนะครับ จากนั้นคลิกขวานะครับ เลือกคัดลอกนะครับ เสร็จแล้วให้คุณครูทำการดับเบิลคลิกไฟล์ เอส เค ดับเบิลยู นะครับ เสร็จแล้วไฟล์นี้จะมีอยู่หลายแท็บด้วยกันนะครับ ให้เราคลิกที่แท็บรวมนะครับ จากนั้นเลือกด้านบนเลขหนึ่งอีกหนึ่งครั้งนะครับ คลิกขวานะครับ เสร็จแล้วเลือกวางนะครับ ก็จะเป็นการวางคะแนนรวมนะครับของนักเรียนนะครับ เสร็จแล้วให้คุณครูนะครับเลือกไปที่แท็บสกอร์นะครับ ก็จะมีคะแนนรวมของนักเรียนนะครับ ขึ้นมาอยู่ในแท็บของสกอร์ด้วยนะครับ เสร็จแล้วให้คุณครูทำการคลิกปิดไฟล์คะแนนรวมได้เลยนะครับ ไม่ต้องเซฟนะครับ เสร็จแล้วคุณครูมาดูไฟล์ในส่วนของสกอร์นะครับ คะแนนเก็บก่อนนะครับ แล้วก็คะแนนกลางภาคนะครับ สองช่องนี้นะครับที่เราจะทำการกรอกลงในระบบ เอส จี เอส นะครับ ตัวอย่างแรกนี้นะครับก็จะเป็นการกรอกคะแนนของก่อนกลางภาคก่อนนะครับ เสร็จแล้วให้คุณครูทำการคลิกที่เซฟหนึ่งครั้งนะครับ จากนั้นนะครับให้คุณครูทำการดับเบิลคลิกเปิด Google Chrome ขึ้นมานะครับ เข้าเว็บไซต์ Google นะครับ จากนั้นพิมพ์ในช่องค้นหานะครับ SGS จากนั้นทำการเข้าเว็บไซต์แรกเลยนะครับ เมื่อคุณครูเข้ามาสู่เว็บไซต์แล้วนะครับ ก็จะมีไซต์ หนึ่ง สอง สาม สี่ แบบนี้นะครับ คุณครูทำการเลือกเข้าไซต์ไหนก็ได้นะครับ ในตัวอย่างผมจะเข้าเป็นไซต์หนึ่งแล้วกันนะครับ เสร็จแล้วคุณครูจะมาเจอกับหน้าเข้าสู่ระบบนะครับ แบบนี้ ให้คุณครูทำการกรอกชื่อผู้ใช้นะครับ เป็นเลขบัตรประชาชนนะครับ รหัสผ่านนะครับ ถ้าท่านใดไม่ได้เปลี่ยนนะครับ ก็จะเป็นวันเดือนปีเกิดนะครับ เช่น ศูนย์หนึ่ง ศูนย์ห้า สองห้าสามสาม ในส่วนของรหัสผ่านนะครับ ถ้าคุณครูท่านใดทำการเปลี่ยนรหัสผ่านแล้วนะครับ แต่จำไม่ได้นะครับ ให้คุณครูนะครับ ติดต่องานทะเบียนของโรงเรียนได้เลยนะครับ นะครับ จากนั้นให้คุณครูคลิกตกลงนะครับ เสร็จแล้วคุณครูจะเข้ามาสู่ในหน้าระบบของ SGS นะครับ แบบนี้ จากตัวอย่างนะครับ ก็จะทำการกรอกคะแนนก่อนกลางภาคก่อนนะครับ เมื่อคุณครูเข้ามาสู่ในหน้าระบบ SGS แล้วนะครับ ให้คุณครูทำการเลือกชั้นที่สอนก่อนนะครับ จากตัวอย่างก็จะเป็นม สาม นะครับ เมื่อทำการเลือกชั้นเรียบร้อยนะครับ ให้มาคลิกที่หัวข้องานวัดผลนะครับ เสร็จแล้วเลือกบันทึกผลการเรียนตลอดภาคเรียนนะครับ จากนั้นเลือกรายวิชานะครับ เสร็จแล้วเลือกกลุ่มวิชานะครับ กลุ่มก็คือห้องที่คุณครูทำการสอนนะครับ ถ้าเป็นห้องรวมนะครับ อย่างเช่นวิชาเสรีนะครับ ก็จะเป็นกลุ่มที่หนึ่งนะครับ แต่ถ้าเป็นแยกห้องอยู่แล้วก็จะแยกตามเลขห้องเลยนะครับ จากตัวอย่างนะครับ ผมเลือกห้องแปดมานะครับ เสร็จแล้วนะครับ คุณครูจะเห็นนักเรียนแค่สิบคนนะครับ ให้คุณครูมองหาทางด้านขวามือนะครับ แบบนี้ ให้คุณครูทำการเปลี่ยนจากสิบนะครับ เป็นหนึ่งร้อยนะครับ เสร็จแล้วคลิกที่หน้านะครับ จากนั้นในหน้าระบบ SGS นะครับ จะ refresh นะครับ เห็นรายชื่อนักเรียนนะครับ ทั้งห้องแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วให้คุณครูทำการติ๊กถูกนะครับ สองช่องนี้นะครับ ก็จะเป็นคะแนนเก็บแล้วก็คะแนนกลางภาคนะครับ จากนั้นให้คุณครูทำการคลิกโปรแกรม Bookmark to SGS นะครับ ที่เราทำการลากมาไว้ใน Taskbar นะครับ คลิกขึ้นมาหนึ่งครั้งนะครับ เสร็จแล้วก็จะมี alert แจ้งเตือนขึ้นมาแบบนี้นะครับ ให้คุณครูคลิกที่โอเคได้เลยนะครับ เสร็จแล้วก็จะมีข้อแนะนำนะครับแบบนี้ จากนั้นคลิกโอเคนะครับ เสร็จแล้วนะครับเราจะทำการกรอกคะแนนนะครับ ก็คือเลขหนึ่งนะครับ ส่วนแรกเราก็กรอกเลขหนึ่งไปนะครับ จากนั้นนะครับจำนวนหน่วยที่ต้องการโอนข้อมูลนะครับ ก็คือสองหน่วยนะครับ หรือสองช่องนะครับ เสร็จแล้วบรรทัดเริ่มต้นนะครับ ที่ต้องการโอนนะครับ เราก็กลับมาดูในไฟล์ เอส เค ดับเบิลยู ของเรานะครับ จากตัวอย่างนะครับ คนที่หนึ่งชื่อเกรียงไกรนะครับ อยู่ในบรรทัดที่สองนะครับ ของตาราง เอส เค ดับเบิลยู นะครับ แบบนี้นะครับ จากนั้นคุณครูก็ทำการกรอกหมายเลขสองนะครับ แล้วก็คลิกโอเคนะครับ เสร็จแล้วกรอกจำนวนนักเรียนที่ต้องการโอนนะครับ ในส่วนนี้เราก็ดูที่โปรแกรม SGS ได้เลยนะครับ ตรงหัวข้อรายการนะครับ ก็กรอกตามจำนวนนักเรียนที่โชว์ขึ้นมานะครับ จากนั้นคลิกโอเคนะครับ เสร็จแล้วในส่วนนี้นะครับ ขั้นตอนนี้อย่าเพิ่งคลิกโอเคนะครับ ย้ำเลยนะครับ ให้คุณครูทำการคลิกช่องแรกก่อนนะครับ แบบนี้นะครับ เสร็จแล้วค่อยคลิกโอเคนะครับ จากนั้นระบบ SGS นะครับ จะทำการกรอกคะแนนนักเรียนแบบอัตโนมัติแบบนี้นะครับ ในส่วนนี้คุณครูก็ปล่อยเมาส์ได้เลยนะครับ เมื่อกรอกคะแนนมาถึงคนสุดท้ายเรียบร้อยนะครับ ก็จะมีแจ้งเตือนขึ้นมานะครับว่าเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้คุณครูคลิกโอเคนะครับ ก็จะเป็นสองช่องนี้นะครับที่เราทำการกรอกไป ข้อความตรงนี้นะครับ ก็ชี้แจงไว้ว่าในระบบ SGS นะครับ ไม่ต้องกดเซฟนะครับ ก็จะทำการเซฟแบบอัตโนมัติให้นะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ เพื่อความมั่นใจของเรานะครับ ก็ให้คุณครูคลิกไปที่เซฟนะครับ ในส่วนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ หนึ่งห้องนะครับ ของรายวิชานี้นะครับ จากนั้นก็ให้คุณครูเลือกห้องที่ต้องการกรอกที่เหลือนะครับได้เลย เสร็จแล้วทำเหมือนเดิมเลยนะครับ คลิกที่โปรแกรมด้านล่างนะครับ จากนั้นคลิกโอเคนะครับ ก็มีแจ้งเตือนขึ้นมาก็คลิกโอเคนะครับ เสร็จแล้วเราต้องการกรอกคะแนนนะครับ ก็เลขหนึ่งนะครับ คลิกโอเค จำนวนหน่วยนะครับ ก็คือสองหน่วยนะครับ คลิกโอเคนะครับ บรรทัดที่เราต้องการโอนนะครับ ในส่วนนี้จะเป็นอีกห้องหนึ่งแล้วนะครับ ในส่วนนี้ให้คุณครูสังเกตดีๆนะครับว่าคนที่หนึ่งของห้องนี้นะครับ จากตัวอย่างจะเป็นห้องเก้านะครับ จากกิจนะครับ จะอยู่ในบรรทัดที่ สี่สิบสี่ นั่นเองนะครับ ก็ให้คุณครูกรอก สี่สิบสี่ ไปนะครับ หรือบรรทัดของห้องนั้นไปนะครับ จากนั้นคลิกโอเคนะครับ คลิกกลับมาในหน้า SGS นะครับ จำนวนนักเรียนก็อยู่ตรงรายการนะครับ ก็ทำการกรอกแล้วก็คลิกโอเคนะครับ เสร็จแล้วนะครับ หัวข้อสุดท้ายนะครับ ย้ำนะครับ อย่าเพิ่งคลิกโอเคนะครับ ให้คุณครูคลิกที่ช่องแรกก่อนนะครับ จากนั้นนะครับ ค่อยคลิกโอเคนะครับ ถ้าคุณครูทำถูกต้องนะครับ คะแนนสองช่องนี้ก็จะรันแบบอัตโนมัติไปแบบนี้นะครับ ถ้าคุณครูเผลอคลิกที่โอเคไปนะครับ ก็ให้โปรแกรมรันไปเรื่อยๆก็ได้นะครับ จนเสร็จนะครับ เดี๋ยวคุณครูค่อยลงคะแนนใหม่อีกครั้งนะครับ แล้วก็โหลดใหม่นะครับ เมื่อเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็จะมีแจ้งเตือนขึ้นมานะครับ เหมือนเดิมนะครับ ว่าเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้คุณครูคลิกที่โอเคนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ทางด้านขวามือนะครับ ถ้าครูเห็นว่าคะแนนไม่ขึ้นแบบนี้นะครับ เป็นศูนย์บ้าง คะแนนไม่ขึ้นบ้างแบบนี้นะครับ ให้คุณครูทำการคลิกที่เซฟหนึ่งครั้งนะครับ ทางหน้าระบบ SGS นะครับ ก็จะรีเฟรชหน้าแบบนี้นะครับ คะแนนก็จะขึ้นมาแบบนี้นะครับ จากตัวอย่างนะครับ ผมจะทำการกรอกให้ดูเพียงสองห้องนะครับสำหรับการกรอกคะแนนก่อนกลางภาคนะครับ เมื่อคุณครูทำการกรอกคะแนนนะครับ ทุกรายวิชาในส่วนของก่อนกลางภาคเรียบร้อยแล้วนะครับ จากนั้นให้คุณครูมองหาหัวข้อด้านบนแบบนี้นะครับ คลิกออกจากระบบนะครับ เสร็จแล้วให้คุณครูรองานทะเบียนวัดผลของโรงเรียนนะครับ แจ้งมาว่าเปิดระบบให้คุณครูนะครับทำการกรอกหลังปลายภาคได้นะครับ เมื่องานทะเบียนวัดผลของโรงเรียนนะครับ แจ้งคุณครูมาเรียบร้อยนะครับ ว่าเปิดระบบให้กรอกหลังปลายภาคเรียบร้อยนะครับ ให้คุณครูนะครับ คลิกที่ตกลงนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ให้คุณครูทำการกรอกชื่อผู้ใช้และรหัสผ่านอีกครั้งหนึ่งนะครับ เสร็จแล้วคลิกตกลงนะครับ เสร็จแล้วนะครับ คุณครูก็จะเข้ามาสู่ในหน้าจอระบบ SGS แบบนี้นะครับ ก็จะสังเกตว่าจะเป็นปลายภาคแล้วนะครับ เสร็จแล้วเหมือนเดิมเลยนะครับ ให้คุณครูทำการเลือกชั้นนะครับของนักเรียนที่คุณครูทำการสอนก่อนนะครับ จากนั้นเลือกหัวข้องานวัดผลนะครับ แล้วก็บันทึกผลการเรียนตลอดภาคเรียนนะครับ เสร็จแล้วเลือกรายวิชานะครับที่คุณครูทำการสอนนะครับ แล้วก็ห้องนะครับของนักเรียน ในส่วนนี้จะเลือกคล้ายๆเดิมนะครับ เสร็จแล้วตรงรายชื่อนักเรียนนะครับ ก็จะแสดงมา สิบ รายการนะครับ ให้คุณครูทำการเพิ่มเป็น หนึ่งร้อย นะครับ เหมือนเดิมนะครับ จากนั้นคลิกที่หน้านะครับ ก็จะแสดงรายชื่อนักเรียนทั้งหมดมาแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วสังเกตดูว่าก่อนกลางภาคนะครับ จะทำการติ๊กถูกไม่ได้แล้วนะครับ เพราะว่ารอบนี้จะเป็นการกรอกหลังปลายภาคนะครับ ให้คุณครูทำการติ๊กถูกนะครับ สองช่องเหมือนเดิมนะครับ ก็จะเป็นคะแนนเก็บนะครับ แล้วก็ปลายภาคนะครับ เสร็จแล้วให้คุณครูกลับมาที่ไฟล์ Excel นะครับ เอส เค ดับเบิลยู นะครับ จากนั้นให้คุณครูสังเกตในส่วนนี้ดีๆนะครับ สองช่องหลังนี้นะครับ ที่คุณครูต้องการไปกรอกนะครับ จากนั้นให้คุณครูทำการคลิกซ้ายค้างนะครับ แล้วก็เลือกสองช่องนะครับ แบบนี้ เสร็จแล้วคลิกขวาแล้วก็เลือกหัวข้อตัดนะครับ จากนั้นกลับมาคลิกที่คะแนนเก็บก่อนนะครับ ทำการคลิกขวานะครับ เสร็จแล้วเลือกหัวข้อแทรกเซลล์ที่ตัดนะครับ สังเกตดูนะครับว่าสองช่องด้านหลังนะครับ จะมาแทรกอยู่ทางสองช่องด้านหน้านะครับ แทนอันเดิมนะครับ เสร็จแล้วให้คุณครูทำการคลิกที่เซฟหนึ่งครั้งนะครับ เมื่อทำการคลิกเซฟเรียบร้อยนะครับ ให้คุณครูคลิกกลับมาที่ในส่วนของระบบ SGS นะครับ เสร็จแล้วให้คุณครูทำการคลิกเปิดโปรแกรมนะครับ Bookmark to SGS นะครับ ไอคอนที่เราไว้ใน taskbar ด้านล่างนะครับ คลิกโอเคนะครับ ในส่วนนี้ก็ทำขั้นตอนนะครับ เหมือนตอนคุณครูกรอกก่อนกลางภาคเลยนะครับ กรอกหมายเลขหนึ่งนะครับ คะแนน คลิกโอเคนะครับ จำนวนหน่วยนะครับ ก็กรอกสองเหมือนเดิมนะครับ สองช่องนี้นะครับ ก็คลิกโอเคนะครับ จำนวนบรรทัดนะครับ ถ้าคุณครูจำไม่ได้นะครับ ก็คลิกกลับมาดูในไฟล์ เอส เค ดับเบิลยู ก่อนนะครับ ในที่นี้ก็เป็นบรรทัดที่สองนะครับ คลิกโอเคนะครับ จำนวนนักเรียนนะครับ ดูตรงช่องรายการนะครับ ใส่แล้วคลิกโอเคนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ในส่วนนี้นะครับ ย้ำอีกรอบนะครับ ว่าอย่าเพิ่งคลิกโอเคนะครับ ให้ทำการคลิกที่ช่องแรกก่อนนะครับ เสร็จแล้วคลิกโอเคนะครับ จากนั้นนะครับ ระบบ SGS นะครับ จะรันแบบอัตโนมัตินะครับ แบบนี้นะครับ ส่วนนี้ก็ปล่อยมือได้เลยนะครับ เมื่อโปรแกรมรันมาถึงนักเรียนคนสุดท้ายนะครับ ก็จะมีแจ้งเตือนขึ้นมานะครับ เหมือนเดิมว่าเรียบร้อยแบบนี้นะครับ แล้วเหมือนเดิมนะครับ ถ้าคะแนนนะครับยังเป็นศูนย์แบบนี้นะครับ ไม่ต้องตกใจนะครับ ให้คุณครูทำการคลิกที่ Save นะครับ หนึ่งครั้งนะครับ ในส่วนของหน้าระบบ SGS นะครับ ก็จะ refresh ขึ้นมาแบบนี้นะครับ ก็จะเห็นคะแนนนักเรียนนะครับ แบบนี้ เสร็จแล้วก็ทำห้องที่เหลือนะครับ ของรายวิชานี้นะครับ ในส่วนนี้ก็ทำขั้นตอนเหมือนเดิมเลยนะครับ กรอกหนึ่งคะแนนนะครับ แล้วก็สองช่องนะครับ ที่เราต้องการกรอกนะครับ คลิกโอเคนะครับ บรรทัดที่เราต้องการโอนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นห้องเก้าแล้วนะครับ ในส่วนนี้เราก็เลื่อนดูในไฟล์ เอส เค ดับเบิลยู นะครับ ว่าห้องเก้านะครับ อยู่ในบรรทัดที่เท่าไหร่นะครับ คนแรก อ่ะ ก็จะเป็น สี่สิบสี่ นะครับ จากนั้นคลิกโอเคนะครับ แล้วก็กรอกจำนวนนักเรียนนะครับ จากนั้นในส่วนนี้นะครับ ก็อย่าเพิ่งคลิกโอเคนะครับ ให้มาคลิกที่ช่องแรกก่อนนะครับ จากนั้นค่อยคลิกโอเคนะครับ เสร็จแล้วโปรแกรม SGS ก็จะรันนะครับ คะแนนเหมือนเดิมนะครับ แบบนี้ จากตัวอย่างผมจะทำให้ดู สอง ห้องนะครับ สำหรับการกรอกคะแนนนะครับ ก่อนกลางภาคแล้วก็หลังปลายภาคนะครับ Alert แจ้งเตือนขึ้นมานะครับ คลิก Save หนึ่งครั้งนะครับ ก็จะเห็นคะแนนนะครับ โชว์ขึ้นมาแบบนี้ เสร็จแล้วนะครับคุณครูสามารถดูรายงานได้นะครับ ก็คลิกไปที่หัวข้อรายงานนะครับ เสร็จแล้วเลือกปพห้านะครับ ตรงทั้งหมดนะครับ คุณครูก็เลือกตามแยกตามห้องได้นะครับ อย่างเช่นจากตัวอย่างนะครับ ผมก็กรอกห้องแปดไปนะครับ คลิกที่ พี ดี เอฟ นะครับ จากนั้นโปรแกรม SGS ก็จะดาวน์โหลดเป็นไฟล์ พี ดี เอฟ ขึ้นมาแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับ คุณครูก็สามารถดูคะแนนเทียบได้นะครับ ตรงนี้นะครับ จากตัวอย่างจะเป็นห้องแปดนะครับ เสร็จแล้วนะครับ เพื่อความถูกต้องนะครับ เสร็จแล้วคุณครูก็ทำการตรวจเทียบคะแนนนะครับ อีกครั้งหนึ่งได้นะครับ โดยการคลิกไปที่ไฟล์คะแนนรวมนะครับ ที่คุณครูทำการโหลดมาจาก Bookmark นะครับ จากนั้นคุณครูก็ลองเทียบคะแนนนะครับ กับในส่วนของระบบ SGS นะครับ ที่คุณครูทำการกรอกไปนะครับ ว่าตรงกันไหมนะครับ ถูกต้องครบถ้วนนะครับ ทุกคนไหมนะครับ เมื่อคุณครูทำการกรอกคะแนนนะครับ ในระบบ SGS นะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ ทุกรายวิชาที่คุณครูทำการสอนนะครับ แล้วก็แต่ละห้องนะครับ แล้วก็ตรวจสอบความเรียบร้อยความถูกต้องทั้งหมดแล้วนะครับ จากนั้นให้คุณครูคลิกที่ออกจากระบบได้เลยนะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับการสอนกรอกคะแนนนักเรียนนะครับ ในระบบ SGS นะครับ แบบอัตโนมัตินะครับ แล้วก็วิธีการต่างๆนะครับ ที่ง่ายๆนะครับ สอบถามเข้ามาใน Channel หรือในเพจได้นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ
ฝากกด Subscribe กดติดตามช่อง Channel KruSuksanti สอนสร้างสื่อออนไลน์ไว้ด้วยนะครับ ตอนนี้มีเพจ Facebook แล้วนะครับ ถ้าใครติดปัญหาตรงไหนหรือทำตรงไหนไม่ได้นะครับ สอบถามเข้ามาใน Channel หรือในเพจ Facebook ได้นะครับ ขอบคุณครับ